มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับโหมดโซโล่กับ ARK Fittest ครับผม กระโดดลงตรงนี้แหละตาบ โอเค เจอ Terror Bird ด้วยว่าจะจับ Terror Bird ไปกวนซะหน่อย ไม่รู้จะไหวปะนะ แจมก่อนแจมก่อนแจมได้แบร์ด้วย โอเคใกล้ตายแล้วมา เอาไว้กวนคนมาแย่ง airdrop สีแดงเราครับคุณผู้ชม ดีมาก มันต้องมีคนลงอยู่แล้ว โซโล่ airdrop แดงสองอัน หวานหอม จับก่อนจับก่อน เออ มาครับ ใครมาแย่ง airdrop เดี๋ยวเจอกันเฮ้ยมีคนตายว่ะเฮ้ยไม่ทันได้ทำอะไรเลย <laughs> ตายเหรอ ยังไม่ทันได้แย่ง airdrop กับเราเลยตายเลยครับคุณผู้ชม ล่วงไปหนึ่งอัตรา ล่วงไปหนึ่งล่วงไปหนึ่ง ไอ้ลงก่อนกันวะเนี่ยอุ้ยตรงนู้นว่ะโอ้โห Terror Bird ไอ้เหี้ยมันดิเอามันมามาหลายคนนี่ว่ะ เอ้ยเก็บก่อน เอาเอาเฮ้ยได้ไงเนี่ย เอาตายว่ะคุณผู้ชม โดนเล่นเข้าให้ โอ้โห อย่างเยอะเลย อ่ะมันป่วนคนอยู่นี่ว่ะ Terror Bird เรา ดีดีดีเฮ้ยเสือมีเสือด้วย มันน่าจะไปเอา airdrop สีแดงนะตายไหมเอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตายเอาให้ตาย เฮ้ยจับเสือก่อนดีกว่าไหนๆก็ได้ไหนละ พอยพอเปล่าวะ โอ้ airdrop เราไม่ได้เลยคุณผู้ชม โคตรแย่อะ เออจับเสือก่อนจับเสือก่อน อุ้ยมดไอ้บ้า คอมปี้อีกโอ้โห โอ้มีคนเก็บไปแล้วว่ะ Terror Bird เราล่าได้เปล่าวะโอ้โห จะเก็บของอยู่แล้วเนี่ย หมดกัน โอเคไป เสือไล่ล่าคนครับ แม่งเอ้ย โดนเก็บไปหมดเลยสอง airdrop ของเรา อย่างแย่เลยครับ หาตัวก่อน ไปไหนวะตัวคน หาตัวยากซะด้วยงานนี้ มาไม่เป็นไร ซีโร่ใหม่ซีโร่ใหม่สอง airdrop เลยอะอย่าง full อะผมว่าหมอนั่นอะ full มากน่าจะ full อะดูแล้ว มันรอดเหรอ รอดได้ไงวะ ไม่เข้าใจ โอ้นี่ไงเจอแล้ว โอเคครับคุณผู้ชม เจอตัวแล้วแหละมา ต้องตามเราต้องตามหลังมันไว้ นี่ มันมีเกาะด้วยสอง airdrop เสร็จเราจังหวะนี้ ติด bug ให้หน่อยสิ โอ้โห นี่นี่แน่ นี่แน่ เพิ่มเลือดก่อนครับคุณผู้ชมครับ เลือดหมดแล้วเหรอ สังหารเลย ต้องสั่งลุยจังหวะนี้ต้องสั่งลุย เรียบร้อยติดมุมเข้าไปครับ คุณผู้ชมครับ ล็อกไม่เลิกล็อกไม่เลิกบอกเลยเสือเรา เอาดิ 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 เอาหน่อยเอาหน่อยจนมุมยัง จนมุมยัง เอาเสือเราล่วงเฉยเลยคุณผู้ชมครับ โอ้โห อย่างซวยเลย อุ้ย โดนเทเลเบิร์ดเล่นหน่อยไหม อ๋อนี่ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนแล้วล่ะ อ๋อมันไปต่อมันไปต่อครับ มันน่าจะหมดแล้วแหละ ไปหามันไปหามัน ป่วนมันให้ได้ครับเราต้องการเอาไอ้นี่กับมัน เอาชุดกับ ของนะคุณผู้ชมนะ เออโดนเข้าไปอย่างกลัวแต่ผมอะ <laughs> เรียบร้อยปันปัน เป็นไงล่ะคนที่มีของ ก็ได้เปรียบเหมือนกันนะ คนที่มีของอ่ะ เก็บ airdrop ก่อนนะหาของใช้ก่อน โอเค มันไปไหนแล้วมันไปไหนละ เหมือนโดนกวนอยู่ข้างล่างนะ เติมเลือดใช่ไหมล่ะ เติมเลือดใช่ไหมล่ะเติมเลือดใช่ไหมล่ะเติมเลือดใช่ไหมล่ะไปไหน <laughs> ยังกวนครับคุณผู้ชม เก็บฮุกด้วยว่ะผมมีเก็บฮุกว่ะ ดึงหน่อยดิ เทเลเบิร์ด เอาว่ะคุณผู้ชม กวนต่อได้กวนต่อได้ นี่ อุ้ย เก็บก่อนเก็บตัดหน้าครับอ๋อจังหวะนี้เอาคืน มันเคยตัดหน้าเรา เอาดิ เอาหน่อย โดนปั่นสุดๆ เอาให้ตายเอาให้ตาย ตาย <laughs> โอ้โห ว้าวยังฟู โอ้โหปั่นจนตายครับคุณผู้ชมครับ คนที่มีอะไรปั่นคนมี airdrop แดงสองอันซะด้วย สุดท้ายเราก็ได้มา ด้วยความหึงหวงของเรา แรงอาฆาตเป็นช่างสูงนัก เอาจนได้ครับคุณผู้ชมครับ มาไหนๆก็ได้แล้วไปเก็บต่อดีกว่าสีแดงข้างบน เดี๋ยวเรา grappling hook ไปครับ ดูแล้ว Terror Bird เราจะไปไม่ได้นะ เสียเวลาด้วย รอก่อนนะจ๊ะ พี่เก็บ airdrop ก่อน เดี๋ยวลงมารับ อ้าว โคตรซวยเลย โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จับเสือก็ได้ ปล่อยให้ Terror Bird เราตายไปเถอะ airdrop อะร่วงไปแล้ว Terror Bird เรา โดนไทราคุยโรฆ่าตาย ตาบ หนี หนี อย่างซวย ซวยมากกว่านั้นก็คือ point ไม่มีจับไดโนเสาร์นี่แหละคุณผู้ชมครับ เอาหน่อย เออ ถ้าไม่ได้หมูนี่อาจจะไม่ได้เสือก็ได้นะ เอาว่ะ ได้เสือแล้วเว้ย มา airdrop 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 ม่วง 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 ม่วงได้ปะ ม่วงทันไหม ม่วงน่าจะอยู่ขอบวงปะ ได้อยู่นะ สีม่วงของเรา อู้ พาราเซอร์เยอะมาก อุ้ยสีแดงก็มีอีกว่ะ อย่างเยอะเลย full clear full clear ครับ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน สบาย ฟาร์มสบาย <laughs> อย่างปั่นหัวคนเลยคุณผู้ชม compound ก่อนดีกว่า ไม่ไหววะ ไม่ได้เรื่องเลย เสือแล้วกัดเบามาก damage จะไม่ได้ damage จะไม่ได้นะ เดี๋ยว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  ไอ้บ้าเอ้ย มา โอเค มี point ทำบ้างแล้ว จังหวะนี้ มีคนจับบอสแล้วอะ อย่างไวเลย ผมเพิ่งได้เสือหนึ่งบ้างอยู่เลยคุณผู้ชม มัวแต่เล่นกับไอ้หมอนั่นอยู่ ไอ้หมอนั่นน่าจะหัวร้อนนะนะ ของเต็มตัวเลย <laughs> โดนผมไล่ ผมไม่มีอะไร <laughs> เออ มาฟาร์มก่อน เอ้ย วงแรกบีบช้าหน่อยนะ ไม่เท่าไหร่ ฟาร์มก่อน ฟาร์มก่อน โอ้ย เซ็งว่ะ เออ ล่วงไป โอเค วงหยุดแล้ว เอ้า airdrop แดงด้วยเว้ย เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ เมื่อกี้เห็นมี airdrop แดงอีกตรงนึงนี่หว่า ไม่มีใครมาเอาด้วยว่ะ สงสัยเสร็จเราครับคุณผู้ชม part นี้ผมว่าจะเล่นเสือตัวเดียวอะนะ คุณผู้ชมว่าไง น่าจะ ว่าไงก็ว่างั้นอะเนาะ <laughs> ก็ผมเล่นอยู่ในตอนนี้ <laughs> จะว่าไง เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมไปเอา airdrop แดงก่อน แล้วค่อยวนกลับมาวันนี้ ไม่มีคนเก็บเลยเว้ย แสดงว่าไม่มีคนเล่นอยู่แถวนี้ ไม่เป็นไร เสร็จเรา อุ้ย เดี๋ยวเราฟาร์มพาราเซอร์ด้วย มาร์ฟเข้าไป ผมจะฟาร์มตรงนี้ให้อิ่มๆเลยนะ แล้วเราจะจับไดโนเสาร์แล้วค่อยๆว่ากันอีกทีนึง เอาพอยยัดให้เต็มที่ครับคุณผู้ชม แบบฟาร์มสักสามพันเลยประมาณเนี้ยเออเอาแบบโหดๆเลยเนาะ แล้วก็ไปหาจับไดโนเสาร์ตัวใหญ่ๆทำสามบ้างครับคุณผู้ชม จากนั้นเราก็นัวเนียวงสุดท้ายเป็นอะไรที่สนุกใช่ไหมเดี๋ยวผมคิดไว้ประมาณนี้นะ ลุ้นกันละกันว่าจะได้หรือเปล่าคุณผู้ชมครับ เอาใจช่วยผมด้วย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไปไหนของมันวะ ลงบ้างให้หมดเลยแล้วกัน สามบ้างพอดีเว้ยมาบวกนี่แน่ล่วงไป เอาวะวงจะขยับแล้ววะ เรายังฟาร์มไม่หมดเลย ฟาร์มไม่ทันเว้ยคุณผู้ชม ฟาร์มไม่ทันอ่ะฟาร์มไม่ทันวงอ่ะ airdrop แดงก็ลงแล้วยังไม่ทันได้เก็บเลย โอ้ยเอาอะไรก่อนดีวะเอา drop ก่อนแล้วกันเนาะ drop แม่งของดีอ่ะเผื่อได้ อะไรปืนไฟ โอ้ทันปะน่า โอ้โหยังไม่ทันลงเลย ไม่อยากเสี่ยงเลยครับคุณผู้ชม ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่าไม่เอาดีกว่า เพราะลงเพราะออกไปข้างนอกมันจะเสียเปรียบตรงที่แบบว่าเลือดเกาะเราลดด้วยนะจะทำให้เกาะเราแหกคุณผู้ชม เป็นอะไรที่ไม่ดีมาก โอ้ no โอเค stamina เต็มแล้ว ดูของใช้ก่อน ยังไม่มี อาร์ พี จี เลยเนี่ยตอนเนี้ย เหลือ อาร์ พี จี อย่างเดียว โอ้โห ฟาร์มข้างหน้าดีกว่า สองตัวก็ประมาณร้อยกว่าได้อยู่ครับ เร็ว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  กัดไปกัดไป อย่างช้าเลยกูจะวนทำอะไรวะเนี่ย <laughs> มันก็พาผมวนนะพาราเซอร์เนี่ย ไอ้บ้าเอ้ยจอก็สะเทือนด้วย ตาลายหมดแล้ว งาบไปก่อน โอเค ไปไหนอีกตัวหนึ่ง มานี่ ล่วงไป ไปไปก็วงก่อนอุ้ย เส้นยาแดงเลยเล่นอยู่ขอบวงเนี่ยโคตรเสี่ยงครับ กระโดดก่อนนะ กระโดดไปก่อน เฮ้ยเทอริซิโนมา เอาไงดี จับดีปะ ผมจะต้องไต่เขาข้ามขึ้นไปเนี่ยหรือจะไม่ไต่ดี โอ้โหพาราเซอร์อย่างเยอะอะ อยากอยู่ฟาร์มอีกนะแต่ว่าวงมันบังคับเราไปต่อครับ นะฟาร์มก่อนเลยแล้วกันเทอริซิโนร้อยแต้มครับร้อยสี่อย่างเยอะเลย มาอุ้ยไทยไทยไทยไอ้บ้าไอ้บ้าไทย มาดิมาดิ มาดิมาดิ ไปดีกว่าครับคุณผู้ชม ไต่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 เร็วเร็วเร็วเออข้างบนมีเทเลซิโนว่ะ ตัวนี้จับได้อยู่ ทางสะดวก อย่างโล่ง มดกวนกูอีกแล้วจังหวะนี้โอ้ยไปต่อ ไททันไททันเอ้ยสามเห็นเห็นสามบ้างบอสปะเนี่ย น่าจะบอสแหละ อุ้ยบอสว่ะสง่าผ่าเผยจะดูไฟไม่มีเว้ย ฝากไปก่อน ผมว่าผมหลอยอยู่ข้างบนได้อยู่มั้ง คัดสิบก่อน เดี๋ยวมันตะเลิด วงบีบผมว่ะ ไปต่อดีกว่า ค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ธนูไฟไม่ได้เว้ย เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ยธนูไฟเนี่ย โอ้ย อ้าว อยู่นอกวงซะด้วยเกิดอะไรขึ้นครับ มังกรเกิดอะไรขึ้น อ้าวมังกรจะตาย <laughs> เอาเรียบร้อยโดนกันล่วงไอ้วันนี้โอ้โหได้พอยไปครับอุ้ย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  พอยผมเสร็จผมเสร็จผมเสร็จผม อย่างถึกครับติดบั๊กเทลิซิโนติดบั๊ก เรียบร้อยเสร็จแล้ว โอ้โหไปต่อครับไม่รอแล้วไม่งั้นเสือเราจะไม่รอด คนก็น่าจะตายนะถ้ามันไม่เข้าวงอ่ะ อย่างเจ็บ มาเปล่าวะ เฮ้ย เราไปลาดมังกรก็ได้เฉยเลย มังกรมันอย่างกึกอ่ะมันเดินติดไททันเนี่ยแล้วเกาะผมแหกด้วยผมต้องเก็บ airdrop เพื่อซ่อมเกาะผม น่าจะตายนะผมว่า คนน่าจะตายครับ ไม่เป็นไรเราเล่นแถวนี้ได้อยู่ เดี๋ยวผมจับเทอริซิโนก่อนทำสามบ้างดีกว่า มีของดีมาให้ด้วยแหละ อุ้ยเดี๋ยว ยิงไป โอเคมาละ พอยผมเยอะพอยผมเยอะต้องมีไดโนเสาร์ช่วยครับ อุ้ยสียังสวยเลย โอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้นี่ใช่ไหมไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ตัวที่จับมังกรเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าของเดียวกันนะโอ้โหเรียบร้อยเลยผมไปเก็บของมันแม่งได้ชุดหนังเลยผม สวยมาก ว่าจะซ่อมเกาะก่อนไม่ทันเว้ย โอเคสามบ้างแล้ว อ่าได้อยู่ หวังว่านี้จะเป็นเซตแฟกนะ เช็ควงก่อนดีกว่า โอ้โหวงแม่งแม่เอื้ออำนวยเลยว่ะ ไปต่อดีกว่าวะ ไม่ควรเก็บอะเก็บไม่ทันว่ะหรือทันวะ ลุ้นดีกว่าทันอยู่ทันอยู่ เผื่อได้ชุดแฟกนะคุณผู้ชมนะ พอยผมลงไก่นี่ไปซะเยอะเลย ไม่น่าเลยวะไม่รู้มันจะวิ่งรอดป่ะนะรอดภูเขาเนี่ย โอ้ยไม่รอดก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ซีเรียสไป มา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  ตีเบลเลอร์เลยตีนู้น ไหวผมไม่รู้ ไปเส้นไหนได้บ้างอะตรงนี้อ้อมผมไม่ได้ต้องไปทางนี้ต้องไปทางซ้ายครับคุณผู้ชม ต้องมาตรงนี้อะ เอาว่ะ ผมว่าไฟเลยดีกว่าว่ะเก็บ point กับพวกนี้ก่อนดีกว่ายังไงตัวนี้ผมก็ไปไม่รอดอ่ะคุณผู้ชม ไปไม่รอดอยู่แล้วไฟก่อนดีกว่า เนี่ยไฟเลยเอา point เอา point คืนครับ เอา point คืนอ่ะได้อยู่ เอาเจ้าของไม่อยู่หรือไงวะ passive ก่อน มาเข้ามาเข้ามา ขี่สไปโนนี่หว่าไอ้บ้าสไปโน นี่มีการ passive แล้วด้วย passive หรือสั่งลุยวะ ได้ไหมได้ไหม รอดไหม โอ้ยดูแลไดโนเสาร์มันยากเหมือนสไปโนตัวนั้นมันจะติดภาระในการดูแลไอเนี่ยมันอะนะ ดูแลไดโนเสาร์มัน ลำบากหน่อยนะไอ้หนู เล่นของเยอะอะโอ้โหอะไรวะน่ะ สัตว์ไดโนเสาร์เหรอเอ้ยสัตว์ไอ้ดอกเหรอ อยากได้ว่ะ ต้องเอาแล้วจังหวะเนี้ย ต้องเอาแล้วโอ้ยอยู่ในวงด้วยว่ะเราอยู่ในวงด้วยโชคดีโชคดี นะบวกกัน ตัวอะไรวะเนี่ยตีไหนวะเนี่ย ตีเซเบอร์ทูธเว้ยบวกกันบวกกัน ไม่ได้เราไม่อยากมองนานครับมองนานแล้วมันหิวมันหิวมันหิวเอาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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  เจ็บเจ็บเจ็บ ตบก่อนตบก่อน โอ้ไม่ได้ไม่ได้ครูดาว เสือเสือเสืออย่าล่วงนะเสือล่วงจบเลยเนี่ย เพิ่มก่อนเพิ่มก่อน เทอริสโนล่วงเราดึงใหม่ได้คุณผู้ชม เสือห้ามล่วงเสือห้ามล่วง อ้าวมันไม่เติมเลือดเสือว่ะคิดผิดแล้วพ่อหนุ่ม คิดผิดแล้วจ้าติดบั๊กติดบั๊กไปติดบั๊กไปติดบั๊กไปตายเรียบร้อยเทอริเทอริเทอริลุ้นครับของมันกับของเราใครจะรอดเอา เอาไอ้บ้าโอ้ย เอาดิ มันมา มือที่สาม มือที่สามคุณผู้ชม ไม่เก็บถุงด้วยว่ะเสร็จเราดิถุงอ่ะ ของดีไอ้บ้าไม่เก็บ โอ้ย เฮ้ยลงลง เดี๋ยวรอเลือด cooldown ก่อนนะ สักครู่เดียวอยากเล่นใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวจัดให้ รีเลือดก่อนแป๊บหนึ่งแก๊งเนี่ย เล็งมานานแล้ว โอ้โหเฮ้ย ยิงอะไรกันที่ไหนวะ มา เซอร์ไพรส์ให้ครับชุดใหญ่ มาสิ โอ้ย ดูแลให้ดีแล้วกันแก๊งสุนัขเนี่ยสองตัวเนี่ยกับหมูฮิวเหรอ หมาตะเลิดครับคุณผู้ชม อ้าว passive หมูไปดิ passive หมูไปดิ หมูฮิว ยังไงจ๊ะยังไง ยังไงครับจังหวะนี้ ไม่ออกดุน ปืนกูดุน ไม่ใส่ลูกมะเอาหมาหมาตายงานนี้หมาตายหมาตายอุ้ยอุ้ยบักบักไอ้บ้าเอ้ยบัก อุ้ยอุ้ยเกือบแย่เกือบแย่ อุ้ย วิ่งก่อนวิ่งหน้าตั้ง เรียบร้อยล่วงหมดศูนย์ใหม่แต่เรามี point อยู่ ยังเป็นรองยังเป็นต่ออยู่ รอดก่อนรอดก่อน เดี๋ยวไปหาจับอะไรก็ได้ทำสามบ้างได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ เติมเลือดก่อน โอเค เดี๋ยวเพิ่งเปิดร่มเดี๋ยวเขาเห็น แมมมอสซิปซิปเลยว่ะ เผาก่อนแล้วก็อันนี้เป็นไง เผาก่อนครับคุณผู้ชม เผาก่อนแล้วก็ยัด อาร์ พี จี ได้อยู่เนาะ อาร์ พี จี ใช้เป็นประโยชน์แล้วก็ตามด้วยคอมพาว เอาแมมมอสไปเล่นแล้วกัน อู้ ดุว่ะแมมมอสดุมาก โอ้ ล่มเลยเปิดล่มเลยจังหวะนี้ ตัวอะไรจับได้มั่งวะ เฉเฉก่อนเฉก่อน เฉเฉออกมาเสือหมาก็ได้ปะเสือก็ได้ปะพอยอย่างเยอะเลยตอนนี้ เวรกรรมตกน้ำอีกโอ้สวย ดึงก่อนเอ้าหมานี่หว่าคุณผู้ชมข้างล่างเนี่ย หมาอะไรวะ ไฮยีน่าหรอ โอ้โห ซิปเลยว่ะทีเล็ก เสร็จเราดิตัวนี้ บังพร้อมสไปโนว่ะจะล่วงแล้ว เอาสไปโนเลยแล้วกัน อ้าวมีคนเล่นปืนไฟลงไฟด้วย โอ้มีคนยิงผมว่ะ จากไหนไม่รู้แหละ โคตรมันอะโคตรเอาอะ หาเกาะใช้ก่อนจังหวะนี้ โอ้โห เผาไปก่อนไม่รู้ใครเป็นใคร เลือดหมดเลือดหมดเลือดหมดเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ ต้องหาเก็บเกาะ ถึงจะเล่นได้เลือดผมหมดเลือดผมหมด โกเลม เอาตายมีคนตายว่ะ ความหวังความหวัง โอเค โอ้โหความหวังของเรา ไอ้นี่แย่อยู่ไอ้นี่ไม่มีเกาะไอ้นี่ไม่มีเกาะ เล่นกับมันได้อยู่ครับคุณผู้ชมครับ ไปฆ่าตัวตายเหรอ ใช่เนวมันปะ ผมว่าผมจับโกเลมได้ว่ะ อืมล่วงไปก่อนหนึ่ง โอเคล่วงครับ โกเลมเลยละกัน มา มามา ทำสามบ้างเลยแล้วกันครับคุณผู้ชมครับ ไปให้สุด น่าจะสุดแล้วแหละ ไปฆ่าคนกันดีกว่า เผาไป แอบเหรอ ล่วงตาย ไม่น่ารอดครับ ตายซะ ไปไปไปเล่นต่อได้เรา โอ้อะไรวะเนี่ยโดนระเบิดว่ะ ยังเจ็บเลย โอ้เหลือห้าทีมด้วยคุณผู้ชม ขว้างหินเหรอขว้างหินเหรอขว้างหินเหรอ หืมขว้างหินเหรอขว้างบ้างขว้างบ้างมาสิ มา คนเยอะจังวะ วงหน่อยเดียวเองห้าคนเลยเหรอ นี่ นี่ ซี โฟ ว่ะเล่น ซี โฟ โอ้ล่วงอ้าวตายฆ่าตัวเองเรียบร้อยครับดึงคืนได้ไหมเก็บของได้ว่ะ ที่เกาะเราแหกเว้ยแต่เรามีเกาะเล่นก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะ เก็บเดี๋ยว อุ้ย คุณผู้ชมแย่ว่ะ เผาก่อนละกัน เผาเลย มันจะสู้ปืนไฟได้ยังไง อะโถใช่ไหม เนี่ย เอามีคนเล่นนะเดี๋ยวเผาก่อน เผาไปก่อน เกาะผมแหกเฉยเลยคุณผู้ชม แม่งอย่างเยอะเลย ปืนไฟครับได้เปรียบอยู่แล้ว เอาโอ้มันก็มีไฟว่ะเราไม่เล่นมันปีปืนไฟอ่ะเราไม่มีเลือดเติม อาศัยแอบก่อน ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่ มันแยกกันแล้วต้องหาฆ่าคนแล้วก็เก็บเกาะก่อนถึงจะอยู่ได้ มีเลือดด้วยโอเคครับได้แล้วหนึ่งเติมเลือดก่อนนะ อยู่นี่หรอแอบหลังหินหรอเห็นนะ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  ไม่มีเกาะเรามีเกาะนะเรียบร้อย <laughs> เรามีเกาะนะ <laughs> โอเคครับสนุกมากคุณผู้ชม อี พี นี้โอ้ยิงปืนไฟก่อน อ่ะโอเคครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับถ้าชื่นชอบไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้บ๊ายบายครับ